โอ้ยวีนัดอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนัดกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่มาเลยป่านเนี่ยอู้ จะไม่ทันงานนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเมืองคานอีก
มาแล้ว
อุ้ย บอกให้แต่งหน้าเงาเงาไม่ใช่เทาๆนึกออกปะนี่มีเพื่อนไหมเนี่ยเพื่อนเคยเตือนไหมแบบว่าเฮ้ยมึงแต่งหน้ายังไงคือเพื่อนก็ไม่คือเพื่อนงงมากคือเพื่อนไม่อะไรเลย
นี่ก็ปกติผิวๆนะ
โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโทษทีโทษทีโทษที
โอ๊ย
มันรีบไปหน่อยอ่ะ
อ๋อ เข้าใจแหละ
เดี๋ยว
คือเพื่อนไม่ต้องเตือนเพื่อนกูว่ามึงต้องเตือนตัวเองดีกว่า
มึงกูว่ามึงยังไม่เทามึงเข้าใจปะ
งงมาก
นี่กู
มึงต้อง มันต้องเทากว่านี้ป่ะพี่เคบอกว่าให้เทา
นี่แต่งตามปกติแล้วที่แต่งทั่วไปไปเที่ยวไง
ๆมันต้องเทากว่านี้ก็เขาบอกว่าเทาๆมึงเข้าใจปะ
คือนี่ไม่ใช่ไม่พอใจนี่ไม่เทาพอใช่ไหม หรืออะไร
งงมากบอกว่าให้หน้าเงาเงาไม่ใช่หน้าเทาเทาเข้าใจปะจริงๆอ่ะการทำให้หน้าเงาเงามีเคล็ดลับนิดเดียวหลายคนเห็นรูปพี่เค้กใช่ไหมที่หน้าจะดูแบบดูมีออร่านึกออกปะดูมีออร่าพี่เค้กมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มีเคล็ดลับนิดหนึ่งอย่าไปบอกใครนะรู้กันหนึ่งสองอีกนิดหนึ่งว่ารู้ทั้งประเทศ นี่ เลยแป้งโคโค่บรอง โคโค่บรองสเลดถึงยังไม่ถึง แป้งอันนี้นะคะเรียกว่าเป็นแป้งเนื้อ CC ออร่าออร่าฟุ้งฟิ้งกินกล่องแก้วมากซึ่งอันนี้มันมี3เบอร์เว้ยซึ่งเบอร์แรกนะเหมาะสำหรับสาวผิวขาวถึงผิวขาวเหลืองซึ่งกูไม่ได้จัดอยู่ในโหมดนั้นเข้าใจปะปล่อยผ่าน ไม่ให้กูจัดด้วยส่วนเบอร์2นะคะเหมาะสำหรับพี่เค้กเลยเพราะว่าเป็นสีออกแบบนูดๆให้ความเป็นธรรมชาติใช้แล้วเหมาะสำหรับสาวผิวสองสีถึง ผิวคล้ำเข้าใจไหมพอทาแล้วมันจะไม่ลอยไม่วอกแต่มันให้ความเป็น glow glow ดูสุขภาพดีดูชุ่มฉ่ำนะส่วนเบอร์3เนี่ย เบอร์3เนี่ยมันจะออกเป็นคล้ายๆสีเบอร์1แต่ว่า ติดคอนะคะมันคล้ายสีเบอร์1แต่ว่า มันจะออกสีชมพูซึ่งพอทาไปแล้วมันให้ความแบบว่าน่ารักแบ๊วแบ๊วใสๆออกสีชมพูหวานแหววกลายเป็นชะนีหวานเข้าใจป่ะซึ่งเราก็ไม่อยู่ในโหมดชะนีหวานเช่นกัน กูว่าให้ขนาดนี้กูไปแดกข้าวดีกว่า ซึ่งแป้งเนี่ยแป้งโคโค่บรองเลยนะคะเป็นแป้งนำเข้าจากอิตาลี ซึ่งถามว่ามันดียังไง มันดียังไง คือเวลาทาเนี่ยมันจะมีเม็ด bead จองชาบูชิให้กูเลย ซึ่งจะมีเม็ด bead นะคะช่วยกระจายแสงนะคะใบหน้าเพิ่งที่พี่เค้กก็ไม่รู้ในเรื่องของแสงและเงาอะไรอย่างนี้นะคะก็รู้แค่นี้ก็แบบก็เลยมาบอกประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ย ทายิ่งทาหน้าจะยิ่งเงาเงานัวนัวเบลอเบลอแต่ไม่มันนะคะพอทาไปปุ๊บยิ่งออกแดดหน้ายิ่งแบบ เด้งเข้าใจปะ ถ้าหน้าเด้งอ่ะมันก็ดูสุขภาพดีก็กลายเป็นผู้หญิงผิวดี กูว่าไปกินก่อนดีกว่า สั่งซื้อได้นะคะตามข้างล่างนี้เลยเข้าใจไหมอยากเห็นชะนีไทยหน้าไม่เทาเพราะว่าพี่เคยเทามาแล้วเข้าใจใช่ปะรู้เรื่องนะจบนะ ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทาให้ดูก่อน ว่ามันไม่หนาไม่ลอยจริงๆถ้าทาแล้วมันจะทำให้หน้าเราดู glow glow ไม่หนักหน้าไม่หนาหน้านะคะ นี่ แค่นี้ก็หน้าเงาเงาได้เข้าใจปะ พ แล้วมั้งมึง อิ่มแล้ว ไม่ต้องแดกแล้วข้าวนะกูว่า